ก็คือหลังจากที่เมื่อวาน อยู่ดีโทรศัพท์ผมจอดับแบบนี้ครับ แล้วกดอะไรไม่ได้เลยครับ แต่โทรเข้าโทรออกโทรเข้าก็มีเสียง คือจอดับโทรอะไรไม่ได้เลย ก็ผมก็คิดว่า คงต้องเปลี่ยนจอเสียแล้วเตรียมตัวเสียตังค์ได้เลย แต่มันเป็นตอนกลางคืนแล้วกว่าจะได้เปลี่ยนก็คง รออีกทีตอนเย็นหลังเลิกงาน ผมก็เลย ค้นหาวิธีการแก้ไข แล้วผมก็เจอครับ วิธีการแก้ไขซึ่งง่ายมากเลยครับ เหมือนกับการรีเซ็ตหน้าจอใหม่ครับ โทรศัพท์ของผมเป็น IponeX ครับ วิธีการแก้ไขก็ ใช้ง่ายได้มาก กดปุ่ม เพิ่มเสียง กดปุ่มลดเสียง แล้วก็กดปุ่มปิดเครื่องค้างไว้ครับ แค่นี้ครับ เครื่องผมหายเลยครับผมไม่ต้องไปเสียตังค์ เปลี่ยนหน้าจอที่ร้านเลยครับ แค่นี้เอง ผมเพิ่งรู้ ผมก็เลยนำมาบอกกับทุกคนนะครับ ก็วันนี้คงมีแค่นี้ไม่รู้ว่าโทรศัพท์ iPhone รุ่นอื่น แก้ไขอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า แต่ IponeX เขาบอกแก้ไขอย่างนี้หรือรุ่นอื่นก็แก้ไขอย่างนี้เช่นกัน หรือ ยี่ห้ออื่นแก้ไขกันแบบนี้บ้างไหมครับก็ คอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ขอบคุณครับ